ครับ หลังจากที่เราสามารถป้อน cash flow ลงไปใน cash flow worksheet ได้แล้ว ในวิดีโอตอนนี้ก็จะมาเริ่มคำนวณกันนะครับ คำนวณอะไรบ้างเกี่ยวกับ cash flow เนี่ย ก็จะมีการหามูลค่าปัจจุบันสุทธิหรือ NPV นะครับ ซึ่ง ก็เครื่องคิดเลขรุ่น BA2 Plus ธรรมดาเนี่ยก็สามารถคำนวณ NPV ได้ แต่ ถ้าเป็นเครื่องรุ่น Professional จะสามารถคำนวณเพิ่มได้อีก 3 อย่างครับ นั่นคือ net future value payback period แล้วก็ discounted payback period นะครับ อันนี้คือจุดคุ้มทุน payback period นะครับ จุดคุ้มทุน ส่วน discounted payback period คือจุดคุ้มทุน ที่คำนึงถึง เรื่องของ time value of money นะครับ คำนึงถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยด้วย จุดคุ้มทุนแบบ PB เนี่ยไม่สนนะครับ DPB เนี่ยจะสน นิดนึงเป็นคอนเซปต์นิดนึงครับ ซึ่งจริงๆจะอยู่นอก scope ของเรื่องของเครื่องคิดเลขทางการเงิน แต่ว่า net present value เนี่ย หรือว่ามูลค่า ปัจจุบันสุทธิเนี่ย เป็นค่าวัดค่าหนึ่งซึ่งใช้ในการวิเคราะห์พวกโครงการหรือโปรเจกต์การลงทุนต่างๆครับว่า ควรจะลงทุนไหม net present value เนี่ย ก็เป็นคอนเซปต์ที่ว่า ถ้าเรา discount ตัว cash flow ทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ปีไหนก็ตามในอนาคตเนี่ย discount กลับมาให้เป็นปัจจุบัน ทั้งหมดเนี่ยเอากลับมารวมเป็นปัจจุบัน ดูว่าถ้ามันมากกว่าศูนย์นะครับถ้ามันมากกว่าศูนย์ก็แสดงว่าโครงการเนี้ย โครงการที่เรากำลังจะพิจารณาลงทุนเนี่ยมันทำให้มูลค่าปัจจุบันเนี่ยเกินศูนย์หมายความว่ามัน add value ให้กับ เราที่จะกำลังจะทำโปรเจกต์ตรงนั้นนะครับ Net Present Value ก็จะเป็นคอนเซปต์นี้คือ discount cash flow ทั้งหมดเนี่ยมาที่ปัจจุบันแล้วดูว่าเกินศูนย์ไหม ถ้าเกินก็แสดงว่าโปรเจกต์นั้นน่าสนใจ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นคอนเซปต์ที่เดี๋ยวพอ Net Future Value มันจะล้อกันมาก็คือ Net Future Value ก็ต่างกันนิดเดียวครับ ต่างกันตรงที่ว่ามันเป็นการ compound หรือว่าผลักเอา cash flow ทั้งหมดเนี่ยแทนที่จะเอามาไว้ที่ปัจจุบันมันเอาไปไว้ที่อนาคตก็คืองวดสุดท้าย ของปีสุดท้ายทั้งหมดนะครับ แล้วดูว่า เกินศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ จะคล้ายกันเพียงแต่ว่าเงินที่ทำการเอาไปรวมกันนะจะอยู่คนละเวลา นะครับ เวลาเราจะเข้าใช้ net present value เนี่ย หลักการก็คือเราต้อง key cash flow ให้เสร็จก่อนนะครับ key cash flow ให้เสร็จก่อน จากนั้นกดปุ่ม NPV นะครับ กด NPV เสร็จเนี่ย NPV ก็จะให้ใส่ตัว I I ก็คืออัตราดอกเบี้ยครับ เพราะว่าการที่เราจะ discount cash flow มาได้เนี่ยก็ต้องระบุอัตราดอกเบี้ยไป นะครับ ว่าจะ discount ด้วยอัตราเท่าไหร่ ก็คีย์เข้าไปแล้วกด enter นะครับ ถัดมาหน้าจอนี้บอกว่านอกจากใส่อัตราดอกเบี้ยแล้วก็ยังสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ ลองเลื่อนลงดูก็จะเจอ NPV นะครับ NPV เนี่ยมีหน้าจอบอกว่ามีปุ่ม compute นะ หมายความว่าถ้าคุณอยากได้ NPV เนี่ยก็ให้กด compute ซะ เครื่องจะคำนวณออกมาให้ ในนี้พอกด compute เนี่ยมันจะเป็นค่าแปลกๆอยู่ครับ เพราะว่าหนึ่งผมมี cash flow ค้างเอาไว้ 2i ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับแต่เนี้ยให้ดูหน้าจอเฉยว่าถ้าเป็นเครื่อง BA2 Plus ธรรมดาเนี่ยจะมีแค่ I กับ NPV ครับ มี I กับ NPV ให้ดูแค่นั้นเอง แต่ผมจะลองให้ดูลองสวิชเครื่องเป็น professional ดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอตอนนี้คงจะต้องทำในโหมด professional เพราะว่าเดี๋ยวจะคำนวณ NFV PB DPB ด้วยเนี่ย ลองดูนะครับ กด NPV เลื่อนดู I ก็มี NPV ก็มีเลื่อนต่อมี NFV เลื่อนต่อมี PB เลื่อนต่อมี Discount Payback Period นะครับ เนี่ยคือสิ่งที่เครื่องนี้มีมากกว่าตัว BA2 Plus ธรรมดานะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์กันครับว่า เราจะหาอะไรด้วยคำสั่ง NPV ได้บ้างนะครับ เอาแบบเต็มๆก็คือต้องเริ่มจาก cash flow ครับนะครับ ลองดูข้อ 1 ครับ จงหา net present value net future value payback period และ discounted payback period ของโครงการต่อไปนี้ กรณีที่อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยเซตไว้ให้เท่ากับ 10 นะครับ การเริ่มทำเนี่ยมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่การใส่ cash flow นะครับ จะกด NPV คำนวณเลยไม่ได้นะครับ จะกด NPV คำนวณเลยยังไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่มี cash flow ให้คำนวณนะครับ เราก็เริ่มใส่ครับ CF0 คือ 500 ติดลบไปนะครับ C01 คือ 50 นะครับ C02 คือ 50 นะครับ C03 คือลบ100 นะครับ C04 คือ 200 นะครับ C05 คือ 400 นะครับ Enter ตอนนี้ก็ครบหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้วก็ออกมาได้ครับ ตอนนี้ต้องถือว่าใน Worksheet Cash Flow เนี่ยก็มี Cash Flow 5 ปีนี้เก็บไว้หมดแล้วนะครับ การจะหา NPV NFV PB DPB ง่ายมากเลยครับ กดที่ NPV สิ่งที่ต้อง input เข้าไปตัวหนึ่งก็คือเนี่ยครับ ตัวที่ยังขาดไปก็คืออัตราดอกเบี้ยตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปครับ 10% 10 แล้วกด enter นะครับ enter เสร็จเราก็จะเริ่มหาคำตอบได้เลยครับ เลื่อนลงมาที่ NPV ครับ อยากรู้ว่า NPV เป็นเท่าไหร่ ให้กด compute นะครับ ก็จะได้ NPV ออกมาว่าติดลบ 103.38 แสดงว่าโครงการนี้ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มเพราะว่า discount กลับมาเป็น NPV เป็นมูลค่าปัจจุบันแล้วเนี่ย มัน value หรือว่าคุณค่าของกิจการจะหายไปตั้ง 103 นะครับอลองทำต่อครับ เลื่อนไปที่ NFV อยากได้คำตอบ NFV ทำไงครับ กด compute ครับ NFV เนี่ยก็ติดลบเหมือนกันนะครับ 4.50 นะครับ ก็ไม่น่าทำอีกเหมือนกันโครงการนี้ เพราะว่า ทำไปในอนาคตกิจการก็จะสูญเสียคุณค่าไป 166 บาท หรือ 166 ล้านนะครับ Payback period ถามว่าจุดคุ้มทุนเป็นยังไงนะครับ เลื่อนไปที่ Payback period กด compute นะครับ ได้จุดคุ้มทุนออกมา 4.75 ในที่นี้ก็คือ 4.75 ปี หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าโครงการนี้นะครับ โครงการนี้ เราต้องรันโครงการไปถึง 4 ปีเศษๆ เกือบ 5 ปีเนี่ย เงินที่ได้ถึงจะคุ้มกับเงินที่จ่ายไป นะครับ อันนี้เป็น payback period ลองดูต่อไป discounted payback period นะครับ สูตรอะไรเป็นยังไงนอกสโคปของ คลิปสอนเครื่องคิดเลขนี้นะครับ อันนี้ต้องไปเรียนในวิชาการเงินนะครับ Compute discounted payback period error นะครับ เข้าใจว่าไม่คุ้มทุนนะครับ แต่จริงๆก็คือถ้าเกิดว่า มีการ แก้อะไรบางอย่างเนี่ย ผมเข้าใจว่าน่าจะคุ้มได้นะครับลองดูนิดนึงนะครับ ลองแก้ cash flow ดูนะครับ ผมจะพาลองแก้ cash flow ดู นะครับ จุดที่ทำให้มันไม่คุ้มเนี่ย อาจจะเพราะว่า500 บาทเนี่ยมันแพงไปอะครับ ลองเปลี่ยนเป็นลบสัก 300 ดู เปลี่ยนเป็นลบสัก 300 ดูก็คือแทนที่จะจ่าย 500 ตั้งแต่งวดแรกเนี่ย จ่ายแค่ 300 ดูซิว่าโครงการจะดีขึ้นไหมนะครับ เราแก้ลง CF0 แก้ได้เลยครับ ลบ 300 enter ทับลงไปครับ ที่เหลือเหมือนเดิมหมดนะครับ คราวนี้มาดู NPV ใหม่ครับ ดอกเบี้ย 10% เหมือนเดิม ลองดูครับ รอบนี้จะเป็นยังไง รอบนี้ผมขอเขียนคำตอบไว้ตรงนี้นะครับ นี่รอบที่ 2 นะครับ NPV ในที่นี้คือ compute ได้ออกมา 96.62 อันนี้คุ้มค่าที่จะลงทุนแล้วนะครับ ก็คือว่าถ้าลงทุนเนี่ย value ที่จะเพิ่มขึ้นกับกิจการก็จะประมาณ 96 นะครับ NFV compute ออกมาได้ 155.6 ก็เป็นบวกนะครับ Payback period เข้าใจว่าเร็วขึ้น นะครับ compute นะครับ เร็วขึ้นจาก 4.75 ปีก็เหลือแค่ 4.25 ปี นะครับ ลองดู discounted payback period นะครับคราวนี้คำนวณได้แล้วเห็นไหมครับ 4.61 ปี ก็จะช้ากว่า payback period เล็กน้อย เพราะว่ามันเป็นการคำนวณที่ conservative มากกว่า นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้ฟังก์ชัน NPV NFV PB DPB นะครับ ประเด็นก็คือมันออกจะเศร้าๆนิดๆนะครับ ถ้าเกิดว่า เครื่องรุ่น Professional ทำได้ แต่ว่า รุ่นธรรมดาเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็เลยจะพูดถึงเทคนิคให้ดูนิดนึง จะเป็นเทคนิคกรณี ที่ถ้าเครื่องนี้คิด NPV ได้เนี่ยทำยังไงจะเอามาหา NFV ให้ได้ด้วยนะครับ ทำได้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนมันจะเยอะนิดนึง ถามว่ามันทำได้ได้ไง เราใช้ concept อย่างเงี้ยครับ เราใช้ concept ว่า ตอนนี้เรามี cash flow หลายปีนะครับ เราสามารถ ย้ายมันกลับมาเป็นปัจจุบันได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย คือ discount มันกลับมาเป็นปัจจุบัน ได้เป็น NPV ค่าหนึ่งใช่ไหมครับ ฉะนั้นการที่เราอยากจะได้ NFV เนี่ยซึ่งอยู่ตรงเนี้ย เราก็แค่ทำการทบต้นไอตัว NPV เนี่ย ไปในอนาคตเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้ค่า NFV เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ สมมุติเราทำกลับไปทำโจทย์เมื่อกี้ซ้ำเลยครับ เอาโจทย์นี้นะครับ เอาเลขใหม่นะครับ ผมใช้เครื่องเลขรุ่นธรรมดาแล้ว cash flow mem 300 เข้าไปนะครับ C01 50 นะครับ C02 50 อันนี้ขอไปเร็วๆเลยนะครับ C03 ลบ100 นะครับ C04 200 นะครับ C05 400 นะครับ ไปที่ NPV ครับ ดอกเบี้ยเป็น 10 ใส่ Enter เข้าไป เลื่อนไปที่ NPV compute ออกมาได้ 96.62 เท่ากับที่หาโดยใช้เครื่องรุ่น Professional นะครับ 96.62 แต่เจ้ากรรมคือเราโจทย์ดันถามหา NFV ด้วย ค่านี้ครับ 155.6 เนี่ย เราบอกอ้าว ก็เราไม่มีเครื่องคิดเลขรุ่น Pro นี่นะ เลยทำไม่ได้ นี่แหละครับทำได้นะครับ ใช้เทคนิคนี้ครับ ใช้เทคนิคตัวนี้ครับ ตอนนี้เรามี cash flow อยู่ที่ NPV ตัวนี้แล้วครับ เราอยากได้ NFV เราก็ compound มันไปในอนาคตข้างหน้าครับ ถามว่าทำยังไงครับ หลักการก็คือ ใส่ n เป็นปีสุดท้ายใน cash flow ซึ่งตามโจทย์ก็คือ n เท่ากับ 5 ถูกไหมครับ อัตราดอกเบี้ยใส่ไปตามโจทย์ครับ คือ 10% NPV ในที่นี้เมื่อกี้เป็นเท่าไหร่นะครับ 96.62 ใส่ไปครับ 96.62 ใส่เป็นลบนะครับ PMT ใส่เป็น 0 ครับ แล้วเดี๋ยวเรา compute ออกมาเนี่ยจะได้ FV FV ในที่นี้จะเท่ากับ NFV เลยนะครับ ลองดูนะครับ Second clear time value money ทำให้เป็นนิสัยนะครับ n เท่ากับ 5 ปี IY คือ 10% นะครับ NPV คือ 96.62 ติดลบนะครับ PV PMT ไม่มีนะครับ FV ตัวสุดท้าย compute ออกมาได้ 155.61 ลองย้อนกลับไปเช็คกับคำตอบที่คำนวณได้จากเครื่องรุ่น Professional นะครับ เท่ากันเลยนะครับจริงคาดเคลื่อนนิดนึงที่จุดทศนิยม เพราะว่าตัวนี้มันปัดเศษมานะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น เป็นอะไรที่ใช้เรียกขัดตาทับได้ครับ กรณีที่มีเครื่องรุ่นธรรมดาเนี่ย แต่อยากคำนวณ NFV เนี่ย มันก็มีเทคนิคตามนี้นะครับ ก็คือ เอา NIY PV PMT FV ตามนี้จะแปลงหา NFV ได้นะครับ ลองมาดูโจทย์ข้อที่ 2 กับ NPV IRR นิดนึงนะครับNPV ยังไม่ใช่ IRR นะครับ IRR เดี๋ยวเราตอนหน้า NPV NFV PB DPB เนี่ย โจทย์ข้อที่2เนี่ยตั้งใจทำมาให้ดูในเคสที่ว่า UD มี cash flow หายไปตรงกลางอะครับ ปีที่ 2 ปีที่ 3 ไม่มี cash flow แล้วก็ไปมีอีกทีปีต่อๆไป อย่างเงี้ยเราจะคีย์ยังไง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเครื่องรุ่น professional ก่อนนะครับ เริ่มทำโจทย์อย่างนี้เริ่มจากอะไรครับ เริ่มจาก key cash flow second clear worksheet นิดหนึ่งนะครับ key C0 CF0 เป็นลบ1,000 ถูกไหมครับ CF0 ลบ1,000 C01 เป็นลบ100 ก็คีย์ไปนะครับ ดูนะครับ ปัญหาที่คนมักเจอคือ C02 มันก็0อยู่แล้วไง นี่ก็0อยู่แล้วใช่ไหมครับ จะไปคีย์ C03 อ้าว มันไม่ยอมมี C03 ไม่คีย์ ในที่นี้เราเทคนิคก็คือเราต้องคีย์ C02 คีย์0ซ้ำเข้าไปครับ แล้ว enter เลยครับ คือไม่ใช้ค่าที่มันมีอยู่แล้ว จงใจคีย์ซ้ำเข้าไป จะมี C03 โผล่มาแล้ว เห็นไหมครับ C03 มันก็เป็น0อยู่แล้ว ทำยังไงจะไป C04 มันไปไม่ได้ เราต้องคีย์ C03 ซ้ำเข้าไปนะครับ คีย์0ซ้ำเข้าไป คีย์ลงไปเลยครับ C04 มาละ C04 ก็จะได้ 800 นะครับ C05 ก็เป็น 800 นะครับ ตอนนี้เราคีย์ cash flow ครบหมดแล้ว ก็ลองไปดูหาดูครับ อันนี้ไม่มีอะไรละ ก็ปรากฏเข้าไปที่ NPV ดอกเบี้ยเป็น 8 นะครับ ดอกเบี้ยข้อนี้ใช้ 8% นะครับ ก็ ลองดูครับ NPV ได้เท่าไหร่ก็เลื่อนดู NPV compute ได้เป็นบวกนะครับ 39.90 ไม่ NFV ชัวร์ๆต้องเป็นบวกชัวร์นะครับ เครื่องหมายเดียวกัน ได้ 58.62 Payback period จุดคุ้มทุนกี่ปี compute นะครับ 4.38 ปี Discounted payback period ได้มา 4.93 ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณ NPV NFV PB และ DPB plus เทคนิคของรุ่น Student รุ่นธรรมดาที่ทำยังไงจะแปลง NPV เป็น NFV นะครับ